เสียงกรี๊ดนี่คือดีใจไหมครับที่นั่งมา อะไรนะดีใจไหมดีใจไหม น่ารักมากฮะ ขอขอบคุณ ทาง Aeon อย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งครับดีใจมากนะฮะที่วันนี้ได้มานะครับแล้วก็วันนี้วันหยุดทั้งที่อยากให้ทุกคนมีความสุขนะฮะแล้วก็ได้ยินมาว่ามีผู้บริหารท่านเป็นคนญี่ปุ่นด้วย ใช่ไหมครับ คนท่านไหนเอ่ยที่นี่นะ ไม่มีเหรอครับวันนี้ไม่ได้มาโอ้โห ว่าจะแบบว่าแอบร้องเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นซะหน่อยแสดงว่าทุกคนตรงนี้ไม่อยากฟังแน่เลย อยากเหรอ อยากเหรอ เอางี้ละกันเป็นแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นละกันนะก็มางานของญี่ปุ่น Aeon ทั้งทีนะครับผมจริงๆแล้วจะพูดว่าはじめましてカンと申します。今日ここに来て本当に嬉しいです。なんていうかな、1年生から5年生まで日本に通ってました。それで日本語が喋れるんですけど、まあ時間があったら日本語の歌も歌いたいんですけど、今日は歌えなくて本当に残念です。でもよろしくお願いします。ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับก็จริงๆถ้าให้แปลก็คือแนะนำตัวเนาะแล้วก็บอกว่าดีใจมากแล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดทั้งที่อยากให้ทุกคนที่นี่มีความสุขกันนะครับผมใครมากับครอบครัวบ้างครับ อ๋อเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยขมวลว่าไงขมวลว่าไง ใครยังไม่มีครอบครัวอยากกลับไปพร้อมกับก้างบ้างครับ เรามาสร้างครอบครัวกันใช่ไหม น่ารักมาก ขอบคุณครับดีใจมากๆนะฮะใครที่มากับครอบครัวหรือไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้อยากจะให้ทุกคนที่นี่สนุกร่วมกันไปนะฮะเมื่อกี้มีความสุขกันไหมครับผม อ้าวเสียงไม่ดังมีความสุขกันไหมครับผม ดีมากครับเพราะฉะนั้นนะฮะไปมันกันต่อเลยดีกว่าครับ
ไม่เปิดเนี่ย Yes!
We're back in the game. ขอบคุณ ครับ
You know who it is,
โยกได้โยกได้
2010 Jack Ryder, right here,
Yeah. 1 2 3 go. But
We're about to bring
whoa, whoa, whoa.
You know how we do it. Here we go.
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะจะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอว่ายังไงบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม เสียงไปไหน ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้เป็นคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะที่สุดเลยเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามและที่มีฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอดังๆมาบอกมา อยากได้กี่ ถ้าฉันบอกรักเธออยากบอกกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม Yeah คนนี้ง่ายๆมากนะครับอยากให้ทุกคนในนั้นที่นี่นะวันนี้ที่อยากมีความสุขยกมือขึ้นมาใกล้อีกรอบหนึ่งครับ น่ารักมากข้างบนขอดูมือหน่อยได้ไหมครับโอเคด้านนี้ขอดูมือหน่อยนะข้างหลังยกไม่ได้นะเห็นอยู่นะโอเคด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างเอามาตบมือพร้อมกันไป มาบอกรักคืนนี้ หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Let's go down. ขอบคุณครับ